สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในช่วง วันวาเลนไทน์เดือนกุมภาพันธ์และผลการทำนายนี้ส่งผลไปจนถึงในอีก3 เดือนข้างหน้า ให้คุณ คอยสังเกตหรือว่าจับตาดู จากคำทำนายที่ผู้จัดได้พยายามสื่อสารกับไพ่แล้วก็แปลเป็นความหมายให้คุณได้เห็น คำตอบอย่างชัดเจนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เพื่อให้คุณมีสติ แล้วต้องขออภัยล่วงหน้าไว้เลยถ้าผู้จัด ใช้คำพูดที่อาจจะตรงเกินไปหรือว่า ไม่ค่อยอวยหรืออาจจะไม่โลกสวยเพราะอันนี้คือเจตนา ที่จะ ต้องการให้คุณมีสติกับทุกการตัดสินใจคือพูดกันตรงๆไปเลยไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้อง ทำให้คุณรู้สึกดีแล้วสุดท้ายเนี่ย คุณจะมา ผิดหวัง แล้วก็เข้าใจผิดอะเหมือน ถ้าเกิดว่าผู้จัดเนี่ยให้ข้อมูลคุณผิดพยายามมองโลกในแง่ดีแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นคนที่เสียหายก็คือท่านผู้ชม ก็ขอให้ เข้าใจเจตนาของผู้จัดด้วย แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องความรัก อาจจะเป็นในเรื่องคู่ครองคนใกล้ตัว บุตรบริวาร อันนี้รวมถึงความสัมพันธ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ และในชุดการทำนายนี้ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี มีบางสิ่งที่ ไพ่ต้องการจะ ย้ำเตือนคุณแล้วก็เตือนสติคุณเพราะในเร็วๆนี้ จะมีใครบางคน ย้อนกลับเข้ามา ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ว่าคุณเคยมีปัญหากับคนคนนี้ คุณเคยให้โอกาสกัน นะอันนั้นก็เป็นพลังงานของไพ่8ถ้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าความคิดเห็นมันแตกต่างกันหรือว่าการที่คุณมีคู่อยู่เนี่ยนะเหมือนกับว่าคุณคาดหวังพึ่งพากันไม่ได้เลยจากคนคนนี้ พอถึงวันหนึ่งที่คุณปฏิเสธหรือว่าคุณไม่อยากที่จะให้ใครมาเอาเปรียบแล้วเนี่ย คนคนนี้ก็เดินออกไปจากชีวิตคุณ อันนี้นะเป็นตัวอย่างที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยมีกรณีแบบนี้ ในเรื่องคู่ครองคนที่เคย จากคุณไป แล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะหวนกลับคืนมาเนี่ย ก็ขอให้ คุณมีสติ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของ ช่วงวาเลนไทน์นะ วันแห่งความรักหรืออะไรเงี้ยที่ว่าเขาจะคิดถึงคุณ อันนี้บอกได้เลยนะ ทายตามไพ่ เพราะว่า ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยนะที่เป็นไพ่กลับหัว บวกกับไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่6ถ้วย ก็หมายถึงว่าการกลับมาของใครบางคนเนี่ย ที่คุณจะต้องตรวจสอบให้ดีแล้ว คุณจะต้องรับผิดชอบกับการตัดสินใจของคุณแล้วก็ดูคนให้เป็น เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยการกลับเข้ามาของคนคนนี้มันจะต้องกระทบกระเทือนกับคุณในเรื่องเงินทองในเรื่องเงินเก็บของคุณ ที่คุณเอาไว้ใช้เลี้ยงดูตัวคุณเองเพราะพลังงานของคุณเนี่ยเป็น ไพ่9เหรียญซึ่ง ดวงคุณเนี่ยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณพึ่งพาใครไม่ได้เลย ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยที่เคยเกิดขึ้น การที่ใครบางคนเนี่ยเดินออกไปจากชีวิตคุณ คุณจับได้ว่าเขาเอาเปรียบไม่จริงใจ อันนั้นน่ะก็คุณคิดถูกแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเดินออกไปจากชีวิตเขาหรือว่าเขาเดินออกไปจากชีวิตคุณ นั่นน่ะคือสิ่งที่ถูกต้อง และไพ่ก็ย้ำเตือนเลยว่าคุณจะต้องมีสติแล้วคุณจะต้องเด็ดขาดคุณจะต้องรู้ว่า คุณต้องการอะไร คือ อย่าหลอกตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง คืออย่าเข้าข้างแล้วก็คิดว่าคนคนนี้จะคิดได้หรือว่าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะบอกเลยว่าคุณโชคดีมากที่คุณได้ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ก็เป็นสิ่งที่ ไพ่เขาต้องการช่วยเหลือคนที่ จะถูกเอาเปรียบเพราะไพ่เนี่ยออกมาแบบชัดเจนมากเลย อย่างเช่นไพ่7เหรียญเนี่ยเป็นไพ่กลับหัวก็หมายความว่าการที่คุณ จะให้โอกาสใครหรืออะไรเนี่ยนะทั้งที่คุณเคยให้โอกาสกันมาแล้วแหละ แต่ครั้งเนี้ยคุณก็คิดอีกคุณ เอากลับมาทบทวนกรณีว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ไพ่บอกเลยว่าไม่มีประโยชน์ คนคนนี้แก้ไขไม่ได้ คุณให้โอกาสกันคุณเปลืองเวลาคุณเสียใจคุณเสียทรัพย์ อันนี้ไม่ได้กล่าวหาใคร ให้คุณไปตัดสินใจเอาเอง เพราะว่า ไพ่เขา ขึ้นมาแบบชัดเจนแบบเนี้ย <coughs> ขออภัยค่ะ ก็คือเขาอยากให้คุณเนี่ย ตรวจสอบ พฤติกรรมคนรอบข้างคนที่จะเข้ามาช่วงเนี้ย แล้วก็ ไพ่ Justice เนี่ยก็มีตาชั่งหมายความว่าคุณจะต้องชั่งตวง เนี่ยนะ แล้วก็ ทบทวนจิตใจคุณให้ดี แล้วก็นึกย้อนไปเนี่ยเป็นไพ่6ถ้วย นึกย้อนกลับไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำยังไงกับคุณมั่ง นะสิ่งที่เขาผิดพลาดเนี่ยเขาตั้งใจใช่ไหมหรือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อ นะแล้วคุณให้โอกาสกันพอหรือยังที่จะ รู้หรือว่าตัดสินได้แล้วอะ ว่าโอเคความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้แนวทางมันควรจะเป็นในแนวไหน เพราะว่าเนี่ยไพ่6ถ้วยเนี่ยการกลับมาของเขาเนี่ยนะ เพราะเขาคาดหวัง ที่จะให้คุณเนี่ยเลี้ยงดูหรือว่า มาพึ่งพา ในเรื่องเงินทองของคุณนั่นก็คือไพ่9เหรียญ ก็ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมามันเคยเป็นอะไรแนวแนวนี้เขาก็จะกลับมาในรูปแบบนี้แล้วถามว่า เขาจะให้คุณ ประโยชน์กับเจ้าชะตาหรือไม่ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นทายบอกได้เลยว่าโอ้จะต้องกลับมาดีกันแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้จัดได้ร่ำเรียนมาถึง2ปี มั่นใจได้เลยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไพ่ ที่เป็นไพ่อนาคต เป็นไพ่7เหรียญกับหัว บวกกับไพ่6เหรียญการกลับมาของใครบางคน แล้วก็ ไพ่9เหรียญบวกกับไพ่4เหรียญนะ ไพ่บอกเลยว่าคุณจะต้องเก็บเงินของคุณเอาไว้ให้ดีเอาไว้เลี้ยงดูตัวคุณเองเพราะคุณน่ะไม่มีใครเลี้ยงดูคุณได้หรอก ดวงคุณเป็นแบบนี้แล้ว justice คือคุณจะต้องเด็ดขาด อย่าใจอ่อนเพราะว่าการกลับมาในครั้งนี้นะเขาก็จะมาทำดีกับคุณแหละ ให้คุณเห็นใจเพราะว่า คุณน่ะ รักเขาการที่คุณแยกทางกันเนี่ย ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละก็ยังรักกันอยู่ แต่หมายความว่ามันมีบางสิ่งที่ไปกันไม่ได้หลายๆอย่างที่คุณจับได้ว่าเขาโกหกไม่จริงใจ นะอันนี้คุณไปทบทวนเอาเองแต่ว่าผู้จัดมีหน้าที่ ทำนายไพ่ด้วยความซื่อสัตย์ อาจจะไม่ตรงใจคุณหรืออาจจะแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ ออกมาในด้านลบ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเข้าใจนะว่ามันเป็นเดือนแห่งความรักแต่ว่า ในไพ่ชุดนี้เขาบอกว่าให้คุณต้องรักตัวเองก่อนเลย เพราะการกลับมาของใครบางคนเนี่ย ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับคุณ อันนี้ก็ ขอให้คุณนำคลิปวิดีโอนี้ไปตัดสินใจให้ดี และถ้าคุณคิดว่า คลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานแก่กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ